สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนจ้า
สวัสดีครับ
มาพอกันที่เวลาจ้าพี่น้องกับแซ่บนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มาจ้าพี่น้องคะ ผัดซีอิ้ว อ่า กุ้งกุลาดำพี่น้องคะ
กุ้งกุลา
ใช่ เน้นเครื่องนะคะ มื้อนี้ที่ผัดเป็นหม้อใหญ่จ้ะพี่น้องเพราะว่าเอาไปให้พ่อกับแม่น้องบิวด้วยนะคะ ที่บ้านหลังนู้นเฮ็ดหม้อใหญ่แล้วก็ตักออกมาจานนี้ให้ให้ให้พานโรงแล้วก็ให้น้องยกหม้อไปเลยพี่น้องจ้า
อืม ค่อย โอ้
แบบแซ่บเลยเด้นี่
บ่
อืม เว้ยได้สิเข้าตา
ต้องต้องบีบบ่นี่
บีบก็ได้ว่าบีบก็ได้น่าสิกินมดแกนก็ได้
บ่หมายถึงว่าเปรี้ยวหรือยังจั่งซี้นะ
ยังยังไม่ทำเว้ย
อืม
นี่เพิ่นกะ เฮ็ดอันข้างล่างเพิ่งแล้วพี่น้องจ้าเพิ่งเสร็จแต่ที่เอาให้ดู นี่เรียบร้อย
ปานร้านเสื้อขายเสื้อ
<laughs> ร้านขายเสื้อผ้านะพี่น้องเนาะ กินกินกิน มื้อนี้ก็สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อยก็สิเป็นจั่งซี้ทุกมื้อพี่น้องจ้า
อืม
แลงมาก็หนาวหนาวแล้วก็เข้ามาในบ้านพี่น้องในบ้านมันอุ่น <laughs> ในบ้านก็สิประมาณจักองศาประมาณ
ในบ้าน บ่ได้เบิ่งอยู่ในนาฬิกา
เอานาฬิกาไปใส่
บ่นาฬิกานั่นนาฬิกานี่มันจับเป็น
ข้างนอก
พื้นที่
อืม
พื้นห้างจับอยู่นี่
อืม เอากินกินกิน
อืม
ทิพย์กับอิ่มตำตำมั่วจ้าพี่น้องอันนี้คือทิพย์ล่อง
โอ้โฮ
ทิพย์ล่องสูตรใหม่พี่น้องจ้าอ่าสูตรตำมั่วทิพย์เราจ้าที่ว่าจะมาเปิดขายนั่นแหละพี่น้องก็เลยลองตำแซ่บ
โอ้คือหลายแท้
หลายบ่
อืม
แบบแซ่บเลยเด้นี่ อร่อยมาก
อืม
เฮียบ่
นิดๆหน่อย
มาพี่น้องจ้ามากินน้ำมากจ้ะ
ๆมาครับมา
หลายคักแบ่งพี่น้องนำ
ฮ้วย คันหิวก็สิได้แบ่งได้
<laughs> เอาคือว่าหลายอ่ะค่ะ
หลายอยู่เอาแบ่งก็ได้เอ้า
<laughs> ไหนลองชิมหมูสิหมูมักแบบที่ทิพผ้ามักนะพี่น้อง อืม
จั่งใด
อร่อยนี่คือบักนาวนึงค่ะตอนน่ะ
อืม
อืม
โอ้
บักพริกใหญ่นี่คือเผ็ดค่ะ
ยังว่าอยู่
กินยำใดกับเผ็ดยำนั้นบักพริกใหญ่นี่
อืมปากฉีกซะเนาะ
<laughs> ปากแตกบ่
อืม กินจั่งซี้เอาก็ได้เอ้า
เป็นไง
อืม
อันนี้ใส่จุ่มก็ได้นะเราใส่วางตรงนี้
อืม
<laughs> แซ่บเวอร์
นะคะ
<laughs> มื้อนี้เฮ็ดไว้ให้อันพ่อกับแม่น้องบิวน้องบิวก็อยากกินนำพี่น้องเพราะว่า
อืม
น้องก็มีหลายผู้หลายคนที่เพิ่นถามอยู่จ้ะว่าน้องแท้ๆบ่อันนี้เป็นน้องญาติๆกันจ้ะพี่น้องคะ
น้องญาติกัน
ญาติฝั่งทางอ่าน้องสะใภ้แม่ ว่าแม่นบ่ฮึเนาะญาติฝั่งทางทางน้องสะใภ้แม่จ้ะพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็เป็นคนหมู่บ้านนี้แล้วก็น้องผู้นี้ก็สิมาเฮ็ดงานนำทิพย์จ้ะพี่น้องก็คือเพิ่นจบแล้วเรียนจบแล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานไสก็ท่าเฮ็ดนำพี่ทิพย์ว่าซั่นว่า
อืม อืม
<laughs> เพราะว่าเพิ่นก็สิไปอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นก็เป็นลูกส่ำเสาเสาหลักของพ่อแม่พี่น้องค่ะเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังนี่อยู่นี่ล่ะเฮ็ดเวียกเก่งแท้ดอกยามมื้อเช้ามาเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาพี่พี่น้องจ้าก็มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยทิพย์จ้ะอยู่บ้าน
เป็นญาติบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นทางสายเลือด
ส่งของ อืม
เป็นญาติทาง ทางดองทางหยังกันนี่ล่ะ
อืมเป็นญาติทางทางอ่าแม่นักข่าว
แม่ แม่ญาติแม่นักข่าว
อืมแม่นักข่าว
แม่นักข่าวเป็นป้าเพิ่น
อืมแม่นักแม่นักข่าวเป็นอันนี้ตัวเป็นเป็นหน้าว่าแม่นบ่
อื้อเป็นน้าบ่
เออแม่นักข่าวเป็นแม่นักข่าวเป็นป้าเออเออแม่นแม่นว่าทิพย์ก็หลง <laughs>
พี่น้องข้อยหรือพี่น้องไผนี่
เอ้ยเนาะดิฉันก็หลงเนาะ
นะครับ กินจุ้งกินจุ้ง
อันนี้กุ้งกุลาดำเลยด้วยเนี่ย
ติ
แม่นเนื้อแน่นมากเลยทิปอัดใส่ในตู้เย็นไว้พี่น้องช่องฟิตอันนี้เอาไปรอบนี้เอาไปทอดก่อนนะจ๊ะรอบนี้เอาไปทอดก่อน
อืม ทอดอิหยัง
อร่อย อืมทอดเส้นก่อน
อืม
ให้มันหอมให้มันนุ่มแล้วก็มาทอดมาอันผัดอีกทีนึงเอาไม่ได้ทอดเอาไปผัดเนาะเอาไปผัดผัดใส่น้ำมันรอบนึงก่อน
อืม
อืม
ให้มันมีความมันกินอันนั้น
เจ๊เจ๊ให้มันหอม
อืม มันมีลมควัน
อืมอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
อืม something like that.
ที่ไปอยากได้หมอกระทะใหญ่ๆหมอกระทะสีดำๆที่เขาเจ้าพัดนะสิซื้อมาอยู่ดอก
ว้า
เอาก็มาขายของนำมันนี่
อืม
อีหยังอะโอ้ยโอ้ยก็ได้กินน้ำเหมือดได้ล่ะ
หัว
เพราะที่เป็นคนเฮ็ดหยังเฮ็ดหลายพี่น้องเพราะมันญาติหลายยามนั้นเท่ากับแบ่งเพิ่นนำ
เห็นหยังก็ซื้อพี่น้องของเอเล่ก็เลยโหย
ไม่ก็คือเจ้าของนั่นล่ะมันมาคนละสายโอเคอืมสองคำเหมือนเลยเนี่ยบ่ไหวบ่ไหวบ่เอามันจะแป้งแต่ว่าอร่อยแซ่บกว่าเดี๋ยวนี้คือกินเครียดค่ะ
ใช่ครับ อืม
หาหมูบ่
อืม เน้นเครื่องพะนะ
<laughs> แสดงว่ายี่หมอนั่น <laughs> มันมื้อหน้าสิบ่ได้พัดตะเครื่องให้กินติ
อืม ยังว่า
มัน
ไม่ได้ถามบิวเนาะวันไหนทั้งผุนเครื่องหลายบ่
<laughs> สิว่าหลายอยู่ว่ากองเอนี่
อันนี้มันหนาหมอหรือเปล่าเนี่ย เทิงๆบ่
หมายถึงเจ้าของ <laughs> หน้าหม้อ
อืม
หน้าหม้อ
อืม
อิหยังล่ะ
โอเคได้เลย
<laughs> พี่แค่นี้เผ็ดอีหลีพี่น้องโอ้ยยุ่งไปเลย <laughs> มันเป็นยุ่งอัน แมลง
เบื้องหลังนี่คิดบ่ออกก็คือพี่น้อง ที่แรกว่าสิเป็นวอลเปเปอร์นั่นนู่นนี่โอ้
คือสิบ่เข้ากับเพื่อนผมเนาะ
เข้าอยู่แต่ว่าไปเบิ่งแล้วมัน มันบ่ถูกใจอืม
มันเป็นกะโหลงโปง นั่นล่ะมันส่งสิบ่เข้ามันคือต้องสิโดดโพด
บัดนี้ คันสิสั่งในอันนั้นมาก็ บ่
ย้านย้านบ่คือกันในลูก
บ่ <laughs> อืม ทางเขามันเข้าอยู่แล้วลายมันน่ะ
ได้ไหน
ลายอิฐน่ะ อิฐบล็อกอะ อุ๊ย
กินจั่งไหนกินบ่อ้วนเนาะ
บ้า
มันคือตักโดนเทื่อเดียวนี่
ตักอีกก็ได้ตั่ว โอ้ร้อน เทิงร้อนเทิงเผ็ดบ่ได้กินดอกคำนี้เอ้า
<laughs> ลุ้นอยู่เป็นนาทีหนึ่งพุ่น บ่กินดอกนั่งให้กำลังใจซื่อๆ
นั่งงามงามทั้งข้างก็คือนี่ล่ะติ
อืม
งามงามอยู่บ่บ่
ขนาดสวยก็บ่เป็นหยังเลยล่ะ
บ่
ก็มักท่านี่บ่แม่นบ่
อืม
พี่คะ
อืม
ตาบ้านก็นอนอยู่ข้างใต้พี่น้องจ้า แล้วมันก็อาชี
โอ้ คือยำดังเด้อ มันเป็นเส้นพี่น้องมันเป็นเส้น เลยยำดังจักหน่อย
กินข้าวมันก็จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า
อืม
มิดอีหลีเดะมื้อนี้อากาศมันหนาวมื้อที่สองแล้วหนาว
อืมมันมันเย็นเบิดมื้อเลยเดะ มันก็เลย มีความคิดอยากเข้าในเรือนตะเว็น
อืม
บ่ว่าแต่พวกเราเดะไทบ้านพี่น้องเพิ่น
อืมก็จั่งว่ามันมิดแล้วแถวนี้
อืม
เงียบคัก อืม <laughs> เป็นยัง
วิเอื้อม ปกติแถวนี้ก็มีอยู่แล้ว นี่มีเสียงเพลง เป็นบางช่วงก็อ้อมๆแอ้มๆประมาณสี่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตรอ้อมเรือน
อืมแซ่บๆเนาะ คนบ่ไหวกินน้ำเขาสั่ง
เออ จำเป็นมาเว้านำตีเนียน คิดอยากซั้นแหล้ว
เดี๋ยวไปเอาพิซซ่ามากินก็ได้
จ่งไว้กินวันหลัง
<laughs> เหรอ แม่นอยากมาได้กินน้ำบ่
ก็จ่งไว้กินด้วยกันเนาะ
อืม ตีเนียนเลยเถอะ แต่กินน้ำเขาก็ว่า
ข้อยซื้อมาเดะล่ะ
มาเอาน้ำมาให้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวคำนี้ก่อน
เร็วๆให้ไวกว่าหัน
อืม
อืมขวดน้ำพี่น้องเห็นบ่
แต่ก่อน
มันมีออกซิเจน <laughs> ออกซิเจน
ออกซิเจน
อืม
เอา เบิดเสย
หมดแล้ว
เรื่องกวางอาญะอยู่หั่นเนี่ย
<laughs> เป็นตาสั่งเนาะ แต่ว่ามันเสียบอีหลีเด้เนาะ
ว่าแซ่บ
เส้นมันเหนียวแม่จ้ะพี่น้องจ้ะ
แล้วมันมีความมันๆในน้ำจิ้มแบบว่าเรา เราเอาไปผัดก่อนเนาะ
อืม แล้วแบบไหนดี
แบบนี้โอเค
แบบนั้นมันติดใช่ไหม เออเส้นมันติดกันใช่ไหมแบบแรกอะ
อืม
ใช่ไหม อันนี้มันแยกมันมันเส้นเป็นเส้นใครเส้นมันได้เนาะ
อืม
อืมแบบเนี้ยแหละโอเค
ราดหน้าก็คือกันเด้อ
อืม
เส้นไปผัดก่อน
ใช่ราดหน้ากับเส้นไปผัดก่อน แล้วมื้อหน้าสิลองเฮ็ดราดหน้ากินดูจ้ะพี่น้องที่บ่เคยเฮ็ดราดหน้า แต่ว่าก็เฮ็ดง่ายๆนึงดอก
เฮ็ดมื้ออื่นอยู่บ่
อืม
มื้ออื่นสิทาสี บ้านเฮ็ดเวียกเด้อมื้ออื่น
พี่น้องยังทันได้เห็นหม้องที่ขายของอยู่เด้อจ้ะ ที่เพิ่นบ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันทันได้แล้วเทื่อ เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญเอานะจ๊ะก็เลย
อืมจะอัปเดตอิหยังเห็นเขาก็ออกไปค่าคืบนี่อัปเดตอัปเดตสิว่าเนาะ
อืม
อืม
<laughs> สิตายแล้ว
ว่าพี่ลาน้องซะก่อน
ไปล่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณละ
อืม
ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามครับพี่น้อง
ต่อ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ